นี่นะคะ แตงกวา พี่อ้อยไม่มั่นใจเนาะ ตอนที่พี่อ้อยสั่งเขาเห็นเขาบอกว่าแตงกวามินินะคะ จะเป็นลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็สีออกขาวๆนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว ออกดอกเยอะด้วย พี่อ้อยเพิ่งจะ มา โยงเขาขึ้นนะคะ เพื่อจะให้เขาขึ้นค้างเนาะ พี่อ้อยจะมีสองกล่องนะคะ ก็จะอยู่ ตรงนี้อีกกล่องนึง ก็ออกลูกแล้วเหมือนกันนะคะ ออกลูกแล้วเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่า จะต้อง ใช้ ตัวนี้มาโยงขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ พี่อ้อยอยากให้เขาขึ้นค้างนะคะ เพราะว่าเวลาลูกเขาออกเขาจะได้เก็บง่ายๆ แล้วก็เห็นชัดๆนะคะ ไอ้ย่องมาให้ดู ไอ้ย่องมาให้ดู นี่เลยลูกแตงกวา เยอะมาก พี่อ้อยปลูกด้วยน้ำเนาะ กล่องนี้ที่จริงตอนแรกพี่อ้อยทำเป็นสองกระบะนะคะ แล้วตอนหลังมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเป็นกระบะเดียวนะคะ เพื่อจะได้ไม่ให้เขาแย่ง สารอาหารกันเนาะ น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อยต้องเอาน้ำมาเติม เพราะว่าตั้งอยู่กลางแดดนะคะ แดดจะจัด เดี๋ยวต้องเติมน้ำให้เขานะคะ แตงกวามินิ ใช่ไหม เนี่ย ที่เนี่ยจะแมลงวันสีทองอะเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ